หอคอยชั้นที่ หนึ่งร้อยแปด จริงๆแล้วเป็นชั้นที่ไม่ได้ลงด้วย สิบ นะครับ แต่เป็นชั้นหนึ่งที่น่ารำคาญมากๆนะ ขอข้าม phase หนึ่งกับ phase สองไปเลยนะครับ มาดูที่ phase สาม จริงๆแล้วความน่ารำคาญของชั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ว่ามียูอีนะครับที่มีความสามารถในการชุบชีวิตได้ แล้วก็ heal ได้ หรือว่าลีน่าที่มีความสามารถในการต้านทานผลนะครับ ไม่ค่อยติด ซี ซี และช่วย heal ซ้ำ heal ซากนะครับทำให้ล้มมันไม่ได้สักที หรือแม้แต่เจ้าลูกที่มีความสามารถในการกางโล่ ลูดี้เพิ่มพลังป้องกันทั้งทีม กางลิงก์แล้วก็ขจัด debuff แต่ mechanic ที่ทำให้คุณไม่ผ่านสักทีนะครับ แม้คุณจะมีตัว damage นะครับหนักๆหลายตัวก็ตามก็คือเจ้าชานเชลเลอร์ ที่ถ้าเกิดมันออก skill ที่มีชื่อว่าถล่มปัตตภีเมื่อไหร่นะครับ ทั้งทีมของเราจะมีโอกาสในการตีพลาดเป้าถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งลักษณะของการพลาดเป้าจะเป็นการตีนะครับที่เป็น damage ประมาณสีขาวแล้วก็สีเทาๆนะครับ ซึ่งจะเป็นการลดทอน damage ไปกว่าครึ่งหนึ่ง ฉะนั้นให้สังเกตดีๆนะครับ เมื่อถึง phase สามนะครับ แล้วเจ้าตัวชาเชลเลอร์ใช้ท่านี้เมื่อไหร่นะครับ จะมี mechanic แอนิเมชันขึ้นมา ให้ทำการล้าง debuff นี้ทิ้งทันที ไม่งั้นเราจะตีมันเบามากๆอ่ะเดี๋ยวไปดู line up กันเลยนะครับ line up ของทีมนี้หลักๆเลยนะครับ ก็คือผมจะเริ่มใช้เบริก้าในการไต่หอและก็คือตัวนี้อย่างที่ว่ามานะครับ buff เยอะมาก ก็คือเป็นการเพิ่ม damage นะครับให้กับทั้งทีมที่เป็นสายเวท ซึ่งก็รวมตัวมันเองด้วย และเป็นตัวที่ทำอัตรา critical ง่าย ถ้าเกิดอัพ skill มานะครับจะตั้งต้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ทำของทั้งตัวนะครับให้อัตรา critical เกิน หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เซตอุปกรณ์จะเป็นอัตรา critical นะครับ โดยชิ้นที่เป็นอาวุธเพิ่มความเสียหาย critical ได้ ส่วนเกราะจะเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แหวนในการโจมตีปกติติดเผาไหม้นะครับ อันนี้ผมเอามาบวก เก้า เพื่อต้องการพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์เฉยๆ นอกจากนั้นเบริก้าที่ถูกปรับมาใหม่ ตัวการโจมตีปกติจะลด cooldown skill นะครับให้กับทั้งทีมด้วยเฉพาะในหอ ตัวสำคัญอีกตัวจะเป็นตัว ซี ซี ตัด heal อย่างเจ้าคางูระนะครับ ซี ซี เป็นหินกับตัด heal นะครับประมาณครึ่งหนึ่ง แน่นอนว่าผมยังไม่ได้ทำอุปกรณ์ที่เป็นเข้าเป้านะครับที่ควรจะเป็นเซตหมอผีของเซตไฮด้า แต่ตอนนี้จะใช้เป็นตัว damage รองไปก่อนนะครับเป็นเซตอัตราคีตามปกติ ส่วนแหวนนะครับจะมีแหวนเข้าเป้าเพิ่มเติม ซึ่งตำแหน่ง ซี ซี ตรงนี้ถ้าเกิดคุณมีตัวเวทที่เป็นยูชินจะใช้งานได้ดีกว่านะครับ เพราะว่าได้รับ buff เพิ่ม damage จากเจ้าเบริก้าด้วย ตำแหน่งต่อมาจะเป็นตัว damage รองนะครับรองจากเจ้าเบริก้า เพราะว่าเบริก้าตอนนี้ใช้เป็นตัว damage หลักในแถวหลังไปแล้ว ก็จะใช้เป็นพยัคฆ์เมคาหรือว่าแทโอก็ได้เช่นกัน เซตอัตรา critical ตามปกตินะครับ แล้วก็ทำอัตรา critical รวมให้ใกล้เคียงร้อย ถ้าใช้เป็นพยัคฆ์เมคาสามารถใช้เป็นแหวนเกราะคืนชีพหรืออมตะก็ได้เช่นกันนะครับ เพื่อเพิ่ม damage บวกเก้า ตำแหน่งนี้ที่เป็น damage รองนะครับ ก็คือใช้เป็นยอนทีได้เช่นกัน ต่อมาจะเป็น สองตำแหน่งสุดท้ายที่สำคัญมากๆนะครับ ก็คือตัว heal ล้าง debuff อย่างเจ้าลูซี่ heal แรงตามค่าป้องกัน แล้วก็ล้าง debuff ได้รวมถึงเพิ่มป้องกันด้วยนะครับ เซตที่ใช้จะเป็นเซตป้องกันนะครับ ป้องกันเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด โดยให้มีออฟรองนะครับ เป็นต้านทานผลให้มากที่สุด เพราะว่าตัวมันจะต้องไม่ติด debuff ซี ซี แล้วก็เพิ่มแหวนต้านทานผลนะครับ ไม่ติด ซี ซี เพิ่มเติม ตัวกลางโล่นะครับก่อนเข้า phase ที่สำคัญมากๆอย่างเจ้าอีวาน ควรจะต้องมีระดับ ซี หก ได้แล้วนะครับในชั้นนี้กลางโล่เพิ่มบล็อก เซตป้องกันเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ทำป้องกันเปอร์เซ็นต์ได้ประมาณ สามพัน และทำให้กลางโล่ได้แรงมากๆ แล้วก็แหวนเพิ่มเติมเป็นแหวนป้องกัน ในกรณีที่ลูซี่นะครับถ้าเกิดทำ ซี หก ได้นะครับ ตัวที่เป็นความสามารถในการ heal เนี่ยจะลด cooldown skill สิบห้า วิให้กับพันธมิตรแถวหลังที่เป็นสายเวทในกรณีนี้จะเป็นเบลิก้า สัตว์เลี้ยงก็สามารถใช้เป็นตัวฟรีได้เลยนะครับ ปัจจุบันโคอาของผมก็อัพเป็น หก ดาวนะ ได้เพิ่มโจมตีทั้งหมด สิบสองเปอร์เซ็นต์ การจอ skill เนื่องจากว่าใช้เบลิก้าเป็นตัวหลักนะครับ ก็จะมีเริ่มต้นด้วยกลางโล่ skill บน skill ล่างของเบลิก้า แต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการ manual ซะมากกว่านะครับ อันนี้ให้ควบคุมแบบ manual นะครับ ก็คือตัว skill อัตโนมัติเนี่ยปิดไปเลยนะ phase หนึ่งนี้ใช้ skill แค่สอง combo ก็จบได้แล้ว
โดนเปลวเพลิงสีดำเผาเป็นเถ้าไปซะ
ส่วน phase สองนี่ใช้ประมาณ สามถึงสี่ skill
จงลืมตา นักล่าสีขาวเอ๋ย
พยายามเปิดด้วย ซี ซี ก่อนนะครับ ไม่ให้มันกางโล่ กางลิงก์ heal ได้ เนี่ยไอ้ท่านี้ของชาชาเลอร์ที่ว่าถ้าเกิดไม่ล้าง debuff อ่ะ
ของฉันร่ำร้อง
มันจะตีไม่เข้าเลย
ของศัตรู
มันจะพลาดเป้า damage ลดไปประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะ เพราะงั้นเดี๋ยวต้องล้าง debuff ทิ้งก่อน
บทเพลงแห่งการรักษา
เดี๋ยวขอ
เงียบสงบ
เก็บให้เกือบหมดก่อน
เคยเห็นดอกไม้ไฟสีดำหรือเปล่าล่ะ
ให้เหลือเลือดไว้ประมาณนี้นะครับ เราก็ทำการฮีล
คุณธรรมพิพากษา ท่านเทพธิดาโปรดมอบพลังแก่โลก ศรัทธา
แล้วก็พอเข้าเฟสสุดท้ายนะครับ กลางโล่
เนื้อสอดคล้องและกลมกลืน
ตอนนี้ก็โจมตีได้ปกตินะครับ พยายามอัด ซี ซี ไปก่อนชุดแรกนะ สังเกตชานชาเลอร์ดีๆนะครับ ถ้ามันออกแอนิเมชันเมื่อไหร่ให้เตรียมล้าง debuff ได้เลย
นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้ว
อันนี้ก่อนนะครับแล้วก็ตัด heal
ขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
ซี ซีกับตัด heal ก่อนนะครับ ชุดแรก
ภาพบนคมดาบสะท้อนในตาของข้าและเจ้า
อ่าชาชาเลอร์มาแล้วนะครับถล่มปัตตภีตรงนี้ให้ล้าง debuff ทิ้งเลยนะครับ ก่อนการโจมตี skill ชุดใหญ่ของเรา
ขอเสียงหน่อย
อ่ะพอล้างเรียบร้อยนะครับทีนี้ skill ทุก skill ระดมเข้าไปเลยนะครับ
แข็งแกร่ง
ถ้าคุณไม่ล้างทิ้งอ่ะบอกเลยว่า skill อัดไปสี่ชุดอ่ะไม่ตายนะ
โดนเปลวเพลิงสีดำเผาเป็นเถ้าไปซะ
เบริก้าบน แล้วมาค่อยฮิวแรงๆดีนะติดตัดฮิวไปก่อน
กล้าหยุดฉันงั้นเหรอ
ชุดที่สอง
อุกกาบาต
ต่อไปชุดที่สาม อ่ะยุยตายยุยตายคือจบแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่มีตัวชุบแล้วไง ที่เหลือก็เก็บไปเรื่อยๆ ไปให้ถึงลีน่านะครับ ถ้าเก็บลีน่าได้ก็คือจบแล้ว
ด้วยศรัทธาแห่งแสง
รอบแรกถ้าเก็บไม่หมดให้แวะมากลางโล่แล้วก็ฮิวก่อน เก็บอยู่ได้ถือว่าค่อนข้างค่อนข้างเคลียร์แล้ว ตัว อีวานมัน stun อีกฮิวไปก่อนนะแล้วก็ล้าง เดี๋ยวเก็บล้างไว้ล้างชาชเลอร์ดีกว่า ซีซีก่อน ไม่เป็นไรกล้าหาญตายยังเหลือ damage หลักคือเบลิก้าเบลิก้าห้ามตาย
สีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว เลือดของฉันร่ำร้อง
ตัดฮิว
โลหิตของศัตรู
ถ้าชาชเลอร์ยังไม่มาก็อัด skill ไปก่อนนะครับ
เคยเห็นดอกไม้ไฟสีดำหรือเปล่าล่ะ ฮะ ฮะ อุกกาบาตถล่ม
อ่ะฮิวก่อนนะครับ ชาชเลอร์ไม่ยอมใช้ท่าถล่มปัตตภี ฮิวยื้อไปก่อน อ่ะแวะมาซีซีสักรอบ
นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
อ่ะชาชเลอร์ใช้ท่านะครับรอจังหวะใช้ล้าง debuff อยู่ ล้าง debuff แล้วก็กางโล่นะครับเพื่อความปลอดภัย อ่ะพอกางโล่เรียบร้อยนะครับไม่มี debuff ชาชเลอร์ระดม skill นะครับ
โดนเปลวเพลิงสีดำเผาเป็นเถ้าไปซะ
ผนึกจะยังห่างไกลนักไม่โปรดจะคู่ควรกับคำชื่นชม
อ่ะยังดีนะครับทางมูระมี ชีวิตที่สองต้านได้แปดพิษ
กล้าหยุดฉันงั้นเหรอ อุกกาบาต
โอเค เหลือสองตัวแล้วฮิวก่อนเพื่อความปลอดภัย
ท่านเทพธิดาโปรดมอบพลังแก่โลก
อย่าประมาทนะครับ จนถึงใกล้จบแล้วก็คือมันยังฆ่าเราได้อยู่นะ แต่ว่าตอนนี้คือตัวฮิวตัวชุบไม่อยู่แล้วไง
ได้เวลาปิดฉาก
ก็เลยพอจะง่ายหน่อย
ศรัทธา ของฉัน
อ่ะชายชาเลอร์ไม่อยู่แล้วนะครับ ล้าง debuff ทิ้ง
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
อ่ะจบไปแล้ว เหลือแค่ลีน่าตัวเดียวจบโอเค
ฮะช่าง เงียบสงบ
ผมบอกเลยคนที่มาชั้นเนี้ยแรกๆนะครับ ที่มันยาก เพราะไม่เข้าใจเรื่อง mechanic ของเจ้าชานชาเลอร์นี่แหละที่เป็นท่าถล่มปฐพีเนี่ยทำให้เราตีวืดได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็จะดูเหมือนว่า damage เราไม่พอ แต่จริง damage เราล้นไปแล้วนะครับ เหลือแค่ว่าจัดการเจ้า debuff ตัวนี้ได้เท่านั้นแหละ หลักการก็มีแค่นี้นะครับสำหรับชั้นที่ หนึ่งร้อยแปด ที่หลายๆคนอาจจะติดกันนะครับ แม้จะมีตัว damage เยอะแค่ไหนก็ตาม แล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่ชั้น หนึ่งร้อยสิบ นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ